ครับผมคลิปนี้เราก็จะมานำเสนออีกมุมหนึ่งของอาชีพของเรานะครับ นี่รถพุ่มพวงครับเออตลาดสดเคลื่อนที่ครับตลาดสดเคลื่อนที่ ตอนนี้อยู่ที่บ้าน บ้านสะพาน สะพานไอ้ไหม
หก
สะพานหมู่หกเนาะตำบลจรัส
อีน่าอาจจะได้กินดูอานะ
อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครับเออเรามาเห็นตลาดเคลื่อนที่โอ้โหมีทุกอย่างเลยครับมีทั้งผักหอมกระเทียม
โอเอโออา เอาเต้าหู้นะ
เออยังขาดแต่คนซอยครับ ยังขาดแต่คนซอยเออ หอม
อยู่เอง
หอมก็มีแล้วกระเทียมก็มีแล้วเออยังขาดแต่คนซอย ครับนี่ตลาดสดเคลื่อนที่ครับตลาดสดเคลื่อนที่ครับตอนนี้ก็
รักไอ้มันจ้างว่าอะไร
ครับผม เห็นตรงไหนก็กวักไม้กวักมือเรียกได้นะครับเออราคาไม่แพง ครับนี่แม่แม่ป้าป้า เออตาตาอย่างเงี้ยมีทุกอย่างโอ้โหครับมีกระทั่งนี่
ประมาณร่มนู้
ขนมนมเนยหวานครับหวานก็มีหวานเจี๊ยบเลยครับ
เยอะอย่างนี้
เจ้ากี่อ้อยไม้น่ะนี่ติง
ผักอะไรมีเยอะแยะ
มายุน
สี
นี่
อ่าเยอะแยะเลยครับ
ประมาณดมรับเหรอ
นี่
เก็บครับ
ครับ
ชิมรูปอะไรก็มี
ครับ
คืออ้อยปั๊บก็ติ้งสีปั๊บอ้อยเอ็นบาง
เดี๋ยวเราไป ไปสอบถามครับเจ้าของรถพุ่มพวงนะครับตอนนี้ อ่ะคุณพี่แนะนำตัวหน่อยครับเอ
ไอ
อแนะนำครับ
ผม นายอยู่แรงรอบอยู่บ้านสนครับผม
เออครับในใครที่เห็นครับก็
ขายกับข้าวเออขายกับข้าวทุกวันเลย
ครับผมนี่
เออ
อืมนี่ครับ
อยู่บ้านสนหมู่สี่ตำบลสะเดา
บ้านสวนมูซีตำบลสะเดา
อำเภอประเชษจังหวัดสุรินทร์เออ
อำเภอบัวเชษจังหวัดนี่เห็นแบบนี้ก็
เออ
กวักไม้กวักมือเรียกนะครับนี่ครับเรียกได้ครับเรียกได้ครับนี่ครับ อำเภอบัวเชษของเราก็มีตลาดสดเคลื่อนที่ ครับผม
อ้อยจอดเกิดบ้านนักนี่นักโน้ติ้ง
ตลาดสดเคลื่อนที่ ครับ อืม ก็บอกว่า บอกไว้เลยว่ามีทุกอย่างครับผมมีทุกอย่าง
นี่นะบุกตีนุย
ทุกอย่างกับข้าว
ครับกับข้าวครับ
ทั้งหมากทั้งพลู
ตักมาก
หมากพลู
พลู
พริก
พริกเมียทุกอย่าง
เออมีครับ
แน่นี่เราผักอะไร
เออ
ขายแพงไหมพี่
ตา
ไม่แพงอันนี้ยี่สิบ
เออยี่สิบบาทเนี่ยปลูกเองวะครับ
ไม่เขาปลูก
อืม
ชาวบ้านเขาปลูกเอง
โอ้ชาวบ้านก็รับมาขายต่อโอ้โหครับ นี่ครับ
อ๋อ
เป็นการนี่หมุนเวียนสินค้าในชุมชนครับแบบนี้ครับถูกต้อง
ไม่ต้องลาปิ้งป้านี่เหรอ
อืมเห็นไหมครับนี่
โอ้เป็นหน้าที่บ้าน
ขายดีครับขายดี
แน่ไม่จ้ามันจริง
มีแต่ของถูกๆเหรอ
ครับ
ไอ้บอก
โลกอาหารหวังมีไง
บาท
โอ้ครับเนี่ย
เมื่อก็แกล้แกล้หมด
ครับก็สุดยอดไอเดียครับนี่สุดยอดไอเดียเห็นไหมโครงรถนะครับนี่
เออ
นี่แล้วก็เอามาแขวนอืมมี
គេក៏ លបក៏លប រាល់ឆ្នាំ រាល់ខែគេលុក
มี ครับ ที่เราเห็นก็
យ៉ាងណា លោកគ្រូ យកគេនៅ កបាន
มีทุกอย่างครับรถคันนี้มาจบเลยครับตลาดสดเคลื่อนที่ครับจบเลยมีทั้ง
ក នេះទី
เป็ดไก่ปลาที่เห็นนะครับ
ចាប់ចិត្ត អ្វីណាគឺនុយមួយ
อื อันนี้เครื่องเทศนะครับ มีครับนะครับ
พูดราว่าเว้ย
ผักชงผักชีมีพร้อมครับ เออครับ ผักขายไม่แพงครับ ขายไม่แพงครับ อือหือ ครับผม
ได้ได้กิน
ก็เห็นตรงไหนก็กวักไม้กวักมือเรียกนะครับ พิกัดในอำเภอบัวเชษนะครับ
យាយបាន តែចិត្តនេះ
แกจะไปทุกที่เลยครับแต่แต่ตอนนี้อยู่ที่บ้านสะพานนะครับบ้านตำบลจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์
អាយុ ក្មួយ ចាស់ឯណា
อืมปลาดงปลาเดกก็มีพร้อมครับ หอมๆ
วันนี้วันพระ
ครับผม เออ
วันพระมีดอกไม้ขายด้วย
นี่ครับ วันพระมีดอกไม้ขายด้วยครับ ดอกไม้ของเราครับ อืม
អាហូម គីមក តើ
ครับผมตลาดสดเคลื่อนที่ครับ
หอม
ตลาดสดเคลื่อนที่เออ
ងាញ់ ទៅ
หมดหมดแล้วละหอมแล้วแต่ตกแข็ง
ครับ
บาดมีตัวตาเข้ม นี่นอกจากรึ่งอะไฟรึ่งอะ
ចាញ់ ទេ អាហូម ឆ្ងាញ់
ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจคุณพี่เขานะครับ เป็นสุดยอดไอเดียนะครับ เป็นการนำตลาดสดเคลื่อนที่มาบริการถึงหน้าบ้านนะครับ บริการถึงหน้าบ้านเลยครับ ไม่ต้องไปจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดนะครับ โอ้โห ไอเดียสุดยอดไอเดียมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ อืม ครับผมนี่ครับ
ក្រៅចាំដាក់ទៅថ្ងៃទៅ
โอเค ครับผมขอขอบคุณ ทุกคนนะครับ ที่ให้ความร่วมมือนะครับ คุณพี่ที่ ให้ความอนุเคราะห์นะครับ ถ่ายทอดอาชีพดีๆ
ក្រាក៏គេ
นะครับผม ที่เราควรนำเสนอครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับให้กำลังใจพี่เขานะครับ โอเค สู้ๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ